สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับเมื่อนี้หมอสมบัตินะครับ ขอแนะนำ ยาในหน้าเขาครับผม สูตรดับแนวหญ้า ดับแนวผือกก กกทรายกกขนากในหน้าเขา ต้นไข่เขียด ต้นไสเอียนเทียนนานะครับ เมื่อนี้หมอสมบัติมี ยาดีๆแนะนำพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชุดตองดี้ดากอนครับพ่อแม่พี่น้อง ครับสำหรับตองดี้เนี่ยเป็นยาประเภทดูดซึมนะครับผมจะเก่งในการกำจัดพวกไข่เขียดเทียนนา กกขนาก กกทราย นะครับ ได้ผลดีมากๆครับอัตราการใส่ตองดี้ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับสองซ้อนแกง ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับผม ได้ผลดีแห้งนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับ ดากอนมีน ดากอนมีนนี่จะเป็นสารออกฤทธิ์ในการกำจัดพืชตะ พวก หญ้าตระกูลผือกก กกขนาดกกทรายผักบุ้งผักแวน นะครับหรือว่าผักปอดหน้าพวกใบกว้างทั้งใบแคบใบกว้าง โดยเฉพาะพืชตระกูล ผือนะครับวัชพืชตระกูลผือครับพี่น้องครับสำหรับอัตราการใส่ดากอนมีนนะครับ ห้าฝาขวดครับต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือว่าร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ อย่าลืมตัวที่สามครับตัวพระเอกก็คือ อาวอนกาดขวดน้อยๆนะครับอาวอนกาด นะครับ อาวอนกาดอัตราการใส่อาวอนกาดนะครับสองฝาขวดแก้วนะครับ ฝาน้อยๆนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ สรุปง่ายๆคือ ชุดตองดี้ ดากอนนะครับ สูตรดับแนวหญ้า ผือกกกกทรายกกขนาดในหน้าเขา ระยะการฉีดครับพี่น้องเกษตรกรนะครับระยะการฉีดยา หลังจากวันเขาได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มื้อ ระยะนี้ควรจะเอาไปฉีดนะครับถ้าเกินจากนี้ไปเนี่ยมันจะบ่ค่อยดีครับเพราะว่า เขามันจะชะงักการเจริญเติบโตครับพี่น้องครับผม มันจะบ่ได้ผลนะครับผม สำหรับหมอสมบัติก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม